เนี่ยแหละดิฉันบอกว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าก็จริง แต่ว่าตราบใดที่มึงขุดขึ้นมาเล่นมึงเจอกูค่ะ นะคะ ถ้ามึงจะพูดถึงเรื่องเผาบ้านเผาเมืองกูอยากจะถามมึงค่ะว่า และไอ้99ศพในพวกมึงไม่คิดจะพูดถึงกันบ้างเลยเหรอคะ และอนุทินพูดเสมอค่ะว่าก็ลองดูดิก็ลองมานี่กูสิกูเรื่องอะไรจะให้มึงดับนี่คือเหตุผลหนึ่งในการที่ณวันนี้ก็ไม่ยอมไปดีเบตกับใคร ไม่มีหาอะไรจะไปดีเบตกับเขาค่ะ และวันนั้นที่มีการยุบสภาขึ้นก็เพราะว่าย่ามใจ แพทองธารเนี่ยนะมันขายชาติ มันขึ้นมาเมื่อไหร่กูก็จะเล่นเรื่อง uncle เนี่ยนะตีมันให้ตาย และกูยุบสภาไปเนี่ยกูได้เปรียบเพราะกูยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ ขนาดยุบสภาไปแล้วไม่กี่วันยังสั่งย้ายข้าราชการอยู่เลย ทีนี้ดิฉันบอกว่าพระไม่เข้าข้างคนดีคนเลว นะคะ ดิฉันบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ย คิดว่าเราเนี่ยตายแน่ ถึงกับบอกว่าเพื่อไทยสูญพันธุ์แน่ใครจะไปเลือกพรรคที่เอา uncle จะไปยกไอ้นู่นไอ้นี่ให้ uncle ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเขามีสมองนะคะตื่นเช้ามากินข้าวเขาก็รู้ว่าการจะไปยกอะไรในประเทศนี้ให้ใครเนี่ยมันไม่ได้ใช่เรื่องที่ทำง่ายทำได้ นะคะ ขนาดคนที่ใช้มาตราพิเศษในตอนบริหารเนี่ยยังไม่กล้าไปยกอะไรให้ใครเลยค่ะ แล้วคนที่จะต้องอยู่ในสภานะคะท่ามกลางสสรวมทั้งสวเนี่ย700คนฉันถามว่า มันมีใครหน้าไหนจะสนับสนุนให้มึงไปยกอะไรให้ใครได้ล่ะคะก็มีแต่พรรคมึงนั่นแหละค่ะที่ไปเที่ยวเซ็นนู่นนี่นั่น แล้วณวันนี้ดิฉันบอกว่า ข่าวเรื่องนี้หายากยิ่งกว่าแร่ rare earth อีกมึงลองไปหาดูสิฮะ ที่หายากยิ่งกว่าแร่ rare earth ก็คือข่าวที่มันไปเซ็นกับทรัมป์นี่แหละไปดูสิคะมันมีไหม หายากไหมอ่ะถาม ดังนั้นเนี่ยพอตัวเองยุบสภาเพราะ ไม่อยากถูกซักฟอกหรือ คือพูดง่ายๆว่าเหิมเกริมมาก นะลอง มาอภิปรายกูสิกูก็ยุบสภามีอะไรไหมค่ะไม่มีอะไรค่ะ แล้วกล่าวว่าเพื่อไทยจะตายแน่ๆแต่เพื่อไทยเนี่ยนะคะมันล้มลุกคลุกคลานมันโดนพวกมึงกระทืบแล้วกระทืบอีกมันไม่ตายไง ที่มันไม่ตายเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันอึดหรอก นะแต่มันมีดี สิ่งที่เป็นเกราะป้องกันพรรคเพื่อไทยก็คือมวลชนแล้วก็ฐานเสียงของเขาโดยเฉพาะ voter ที่เขารู้ดีร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย คนเหล่านี้เขารู้ว่าพรรคเพื่อไทยโดนอะไร ในทุกๆ ครั้งไม่ว่าจะเป็นการปราบไม่ว่าจะเป็นการสลายอะไรก็แล้วแต่ นะคะดิฉันบอกว่าไอ้คนที่เคยเป็นแกนนำนปชที่ขึ้นเวทีเดี๋ยวกูถามมึงหน่อยสิ มาด่าพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ยแหละดิฉันบอกว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าก็จริง แต่ว่าตราบใดที่มึงขุดขึ้นมาเล่นมึงเจอกูค่ะ นะคะ ถ้ามึงจะพูดถึงเรื่องเผาบ้านเผาเมืองกูอยากจะถามมึงค่ะว่า และไอ้99ศพในพวกมึงไม่คิดจะพูดถึงกันบ้างเลยเหรอคะ สถานที่อันนั้นถูกเผาไปแล้ววันนี้ มีการบูรณะสร้างกันขึ้นมาใหม่โออาใหญ่โตมากกว่าเดิม เป็นที่ที่ไปจัดงานนู่นนี่นั่นรื่นเริงต่างๆนานาเป็นที่ที่ให้พวกมึงเนี่ยไปเดินช้อปปิ้งหลันลากันเนี่ย ที่ตรงนั้นมีคนตายค่ะกูจะบอกมึงให้ นะคะทำไมถึงแคร์กับวัตถุทำไมถึงแคร์กับสิ่งที่มันสามารถสร้างขึ้นมาทดแทนกันเมื่อไหร่ก็ได้ เจ้าของเซ็นทรัลเวิลด์แท้ๆยังไม่เคยพูดหรือไม่เคยว่าอะไรเลย แต่พวกมึงต่างหากที่อาศัยประเด็นนี้เนี่ยนะ มาให้ร้ายเพื่อไทย กูถามมึงจริงๆนะคะว่า เซ็นทรัลเวิลด์มันสร้างขึ้นมาใหม่ได้ถูกเผาแล้วก็สร้างใหม่เห็นไหม ในขณะที่99ศพเนี่ยมันมีใครที่ฟื้นขึ้นมาได้มั่ง นอกจากเขาไม่ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วความยุติธรรมของเขาวันนี้ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยค่ะ แล้วทำไมต้องมาคาดคั้นกับเพื่อไทยว่าจะต้องทำเรื่องนี้เรื่องนี้ กูเป็นรัฐบาลไม่เคยถึง4 ปี นะฮะอยู่2 ปีนายก2 คนค่ะ เหลืออีกคนหนึ่งคนสุดท้ายนะฮะมึงก็ไปยกมือให้กันแล้วกูก็ไม่ได้เป็นนายกต้องยุบสภาเพราะอะไรเพราะมึงกลัวการซักฟอก ที่ทำให้มีการเลือกตั้งในวันนี้ มึงคงนึกเสียใจค่ะดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าการตัดสินใจนะครับไปยกมือให้อีกพรรคหนึ่ง ขึ้นมาเป็นนายกขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วตัวเองก็ไปยืนหล่อๆเพื่อที่จะจัดการให้คนเห็นว่าถึงกูจะยกมือให้มันแต่พอมันทำอะไรไม่ดีเนี่ยกูก็ฟาดมันเห็นไหม ได้ใจด้อม แต่จริงๆแล้วตรรกะมันใช่นะคะ เอาความเป็นพรรคการเมืองที่จะขึ้นมาบริหารประเทศมึงคิดอะไรแบบเด็กเล่นขายของแบบนี้ ถามจริงๆเถอะจะไว้วางใจมอบอำนาจให้มึงดูแลประเทศนี้ทั้งประเทศได้ยังไง แล้วที่สำคัญเลยก็คือนะคะการที่ไปบอกว่าเอามันขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันอยู่แค่4 เดือนแล้วให้มันยุบสภา เพื่อแก้รัฐธรรมนูญวันนี้มันบอกชัดเจนแล้วค่ะว่ามันไม่เคยคิดจะแก้รัฐธรรมนูญเลยอีส้ม มึงบอกกูหน่อยสิ แล้วมึงจะทำยังไงตกลงมึงเอายังไง นะคิดว่าการยุบสภาครั้งนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะเป็นการสั่งสอนมึงไง อำนาจอยู่ที่กูละ แม้ว่าอำนาจนั้นน่ะประชาชนจะไม่ได้ให้กูก็ตามแต่ว่ามันมีพรรคหนึ่งเนี่ยให้กูมา พอหมดสมัยประชุมสภาคือจริงๆเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยมันมีคนว่าเขาบอกว่า จะอภิปรายก็อภิปรายไปเลย นะซักฟอกมันไปเลยอะไรมันไปเลยสิจะมามัวเงื้อง่าราคาแพงทำไมรอหาอะไร ควาย มันยังอยู่ในสมัยประชุมสภาค่ะมันเปิดอภิปรายไม่ได้มันจะสิ้นสุดในการที่จะสามารถทำได้ก็คือหลังวันที่12ไปแล้ว และอนุทินพูดเสมอค่ะว่าก็ลองดูดิก็ลองมานี่กูสิกูเรื่องอะไรจะให้มึงดับนี่คือเหตุผลหนึ่งในการที่ณวันนี้ก็ไม่ยอมไปดีเบตกับใคร ไม่มีหาอะไรจะไปดีเบตกับเขาค่ะ และวันนั้นที่มีการยุบสภาขึ้นก็เพราะว่าย่ามใจ แพทองธารเนี่ยนะมันขายชาติ มันขึ้นมาเมื่อไหร่กูก็จะเล่นเรื่อง uncle เนี่ยนะตีมันให้ตาย แล้วกูยุบสภาไปเนี่ยกูได้เปรียบเพราะกูยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ ขนาดยุบสภาไปแล้วไม่กี่วันยังสั่งย้ายข้าราชการอยู่เลย ทีนี้ดิฉันบอกว่าพระไม่เข้าข้างคนดีคนเลว นะคะ ดิฉันบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ย คิดว่าเราเนี่ยตายแน่ ถึงกับบอกว่าเพื่อไทยสูญพันธุ์แน่ใครจะไปเลือกพรรคที่เอา uncle จะไปยกไอ้นู่นไอ้นี่ให้ uncle ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเขามีสมองนะคะตื่นเช้ามากินข้าวเขาก็รู้ว่าการจะไปยกอะไรในประเทศนี้ให้ใครเนี่ยมันไม่ได้ใช่เรื่องที่ทำได้ นะคะ ขนาดคนที่ใช้มาตราพิเศษในตอนบริหารเนี่ยยังไม่กล้าไปยกอะไรให้ใครเลยค่ะ แล้วคนที่จะต้องอยู่ในสภานะคะท่ามกลางสสรวมทั้งสวเนี่ย700คนฉันถามว่า มันมีใครหน้าไหนจะสนับสนุนให้มึงไปยกอะไรให้ใครได้ล่ะคะก็มีแต่พรรคมึงนั่นแหละค่ะที่ไปเที่ยวเซ็นนู่นนี่นั่น แล้วณวันนี้ดิฉันบอกว่า ข่าวเรื่องนี้หายากยิ่งกว่าแร่ rare earth อีกมึงลองไปหาดูสิฮะ ที่หายากยิ่งกว่าแร่ rare earth ก็คือข่าวที่มันไปเซ็นกับทรัมป์นี่แหละไปดูสิคะมันมีไหม หายากไหมอ่ะถาม ดังนั้นเนี่ยพอตัวเองยุบสภาเพราะ ไม่อยากถูกซักฟอกหรือ คือพูดง่ายๆว่าเหิมเกริมมาก นะลองมาอภิปรายกูสิกูก็ยุบสภามีอะไรไหมค่ะไม่มีอะไรค่ะ แล้วกะว่าเพื่อไทยจะตายแน่ๆแต่เพื่อไทยเนี่ยนะคะมันล้มลุกคลุกคลานมันโดนพวกมึงกระทืบแล้วกระทืบอีกมันไม่ตายไง ที่มันไม่ตายเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันอึดหรอก นะแต่มันมีดี สิ่งที่เป็นเกราะป้องกันพรรคเพื่อไทยก็คือมวลชนแล้วก็ฐานเสียงของเขาโดยเฉพาะ voter ที่เขารู้ดีร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย คนเหล่านี้เขารู้ว่าพรรคเพื่อไทยโดนอะไร ในทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นการปราบไม่ว่าจะเป็นการสลายอะไรก็แล้วแต่ นะคะดิฉันบอกว่าไอ้คนที่เคยเป็นแกนนำนปชที่ขึ้นเวทีเดี๋ยวกูถามมึงหน่อยสิ มาด่าพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นอย่างนี้ พรรคการเมืองที่กล้าขึ้นเวทีกับพวกมึงคือพรรคอะไร พรรคที่ไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกมึงเนี่ยนะมีพรรคอะไรบ้างคนอื่นเขากล้าไปขึ้นเวทีกับมึงไหม ก็มีแต่พรรคเพื่อไทยนี่แหละที่ขึ้นเวทีร่วมทุกข์ร่วมสุขกับมึงมา เขาจะทำอะไรได้ล่ะเขาก็ถูกยึดอำนาจ นะทุกคนก็รู้แล้วแต่อยู่ภายใต้อะไรล่ะมึงก็รู้กันอยู่ เพราะฉะนั้นพอยุบสภาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็จะเอาประเด็นเนี้ยนะคะมาตีเพื่อไทยแล้วเพื่อไทยยังไงก็ตายแน่นอนถ้าปลุกกระแสคลั่งชาติรักชาติได้กูซึ่งก็เสนอตัวออกมาว่ากูเนี่ยเป็นพรรคที่รักชาติที่สุดกูจะต้องได้คะแนนเสียงเผอิญ พรรคเพื่อไทยฆ่าไม่ตายขายไม่ขาดหรอกค่ะ เพราะเขาไม่ได้เป็นพรรคที่นะคะ ไม่ได้ทำอะไรให้กับประชาชนตลอดระยะเวลาที่ฉันบอกว่าแม้กระทั่งนโยบายนะวันนี้ที่เขาทำอยู่ไม่มีนโยบายอะไรเลยที่ทำเพื่อพรรคตัวเองอะ ทุกนโยบายทำเพื่อประชาชนหมดเลยแล้ววันนี้เข้าถึงทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นชั้นรากหญ้านะคะชนชั้นกลางชั้นสูงนักธุรกิจวงการบันเทิงวงการอะไรต่างๆ ถ้าเพื่อไทยได้เข้ามาและได้มีโอกาสทำนโยบายของเขา ทุกคนในประเทศไทยจะได้ประโยชน์หมดและบูรณาการสามารถที่จะนะคะใช้ทุกๆนโยบายของเขาเนี่ยขับเคลื่อนประเทศไปได้แล้วไม่ได้ไปอย่างงูงูปลาปลานะประเภทถอยหลังไปศึกบางระจันเขาไปในลักษณะของการใช้ AI ใช้วิทยาศาสตร์